ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยทำเลดีนะครับ อยู่ใจกลางเมืองโคราชเลยนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นแปลงทำเลทองก็ว่าได้นะครับ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพมาเพียงหนึ่งร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับตลาดเทิดไทยตาลคู่นะครับ ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ของเมืองโคราชนะครับ ห่างจากตลาดมาประมาณสองร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับรูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับ โรงเรียนอุบลรัตน์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้าเรานะครับจะเป็น ตลาดเทิดไทยตาลคู่นะครับ ที่เราเห็นเป็นป้ายสีแดงๆนะครับ อยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปสองร้อยเมตร อยู่ในซอยสามยอดนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพมาเพียงหนึ่งร้อยเมตรแค่นั้นเอง ถนนบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ กว้างประมาณหกเมตรนะครับ สามารถเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือมทสได้นะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณเก้ากิโลเมตรแค่นั้นเอง แปลงนี้นะครับทางเจ้าของที่ดินได้ถมดินพร้อมเกรดเกลี่ยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับคือซอยสามยอดนะครับ เป็นถนนที่สามารถเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ พื้นที่บริเวณรอบๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมภาพมุมสูงนะครับ บริเวณรอบๆแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตลาดเซฟวันโคราชนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่นะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสองกิโลเมตร ห่างจากเดอะมอลล์โคราชนะครับเจ็ดกิโลเมตร โรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับเจ็ดกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ จะเป็น โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม บริเวณแนวเขตแปลงที่ดินนะครับบริเวณนี้จะมีเสาหลักเขตปักไว้นะครับ รอบแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นตัวอาคารของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะมีหลักเขตที่ดินปักไว้เห็นชัดเจนนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ยาวตามแนวคันดินเลยนะครับ ทางเจ้าของที่ดินได้ถมดินเกลี่ยเกลี่ยไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือลักษณะของรูปแปลงที่ดินนะครับมีความกว้างความยาวนะครับเกือบเท่าๆกันนะครับ บริเวณนี้นะครับเหมาะที่จะมาสร้างโรงแรมสร้างอาคารพาณิชย์สร้างทาวน์โฮมหรือบ้านจัดสรรนะครับ หรือจะเป็นห้างร้านบริษัทนะครับสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับแล้วก็จะพาเดินเข้าชมภายในแปลงที่ดินรอบๆอีกครั้งนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับเป็นถนนซอยสามยอด มีความกว้างประมาณหกเมตรนะครับรถยนต์สามารถสวนทางกันได้สบายๆ แปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หกสิบหกเมตรนะครับ ลึกเข้าไปหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม แปลงนี้ทางเจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของได้นะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกับทางคุณอีทได้โดยตรงนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า สาม นะครับ อีกครั้งนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า สาม คุณอีทรอรับสายอยู่นะครับ นี่นะครับคือแนวเขตที่ดินทางด้านทิศเหนือนะครับ ตรงเข้าไปข้างในด้านนี้มีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเมตรนะครับ ถนนซอยสามยอดบริเวณนี้นะครับ สามารถเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ เก้า กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณรอบๆแปลงที่ดินนะครับ เดินชมแนวเขตที่ดินด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสุรนารีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ด้านหน้าเราจะเป็น โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ที่เราเห็นเป็นตึกสูงๆนะครับ จะเป็น อาคารเรียนนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ ห้าร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ ภายในบริเวณแปลงที่ดินทางเจ้าของที่ดินได้ ถมดินพร้อมเกรดเกลี่ยไว้ให้อย่างสวยงามนะครับ สามารถเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ จะมีป้ายติดประกาศขายไว้นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณอีทนะครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ จะมีหลักแนวเขตปักไว้นะครับตลอดทั้งแปลงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของที่ดินได้ซื้อเก็บไว้ เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่ สองงาน ยี่สิบสาม ตารางวา หรือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ตารางวานะครับ เนื้อที่ทั้งหมด พื้นที่ภายในบริเวณแปลงที่ดินนะครับ มองจากด้านท้ายแปลงนะครับ หลักเขตทางด้านท้ายแปลงนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณด้านท้ายแปลงจะมีความยาวอยู่ที่ หกสิบแปด เมตรนะครับ ด้านหน้า หกสิบหก เมตร ด้านท้าย หกสิบแปด เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินต้องการส่งต่อให้กับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือนักลงทุนนะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับ ต้องการมีที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่บริเวณโซนกลางเมืองโคราชนะครับ สามารถมาซื้อที่ดินแปลงนี้เก็บไว้ได้นะครับทำกิจการได้ มีทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ตารางวา เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสามารถต่อรองได้อีกนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินออกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้ทั้งหมดนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านนี้จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับ ยาวตามแนวคันดินไปจนถึงถนนที่อยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ในซอยสามยอดนะครับห่างถนนมิตรภาพเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับถมดินไว้แล้วเต็มพื้นที่ หน้ากว้างหกสิบหกเมตร แนวลึกทางด้าน ทิศเหนือนะครับหนึ่งร้อยหกเมตรทางด้านทิศใต้หนึ่งร้อยห้าเมตร ด้านท้ายแปลงนะครับมีความยาวอยู่ที่หกสิบแปดเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับห่างจากตลาดเทิดไทยตาลคู่นะครับมาประมาณสองร้อยเมตร ตลาดเซฟวันโคราชนะครับซึ่งเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสองกิโลเมตร เดอะมอลล์โคราชนะครับเจ็ดกิโลเมตร นอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้นะครับ บริเวณอ่างห้วยยาง อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเก้ากิโลเมตร โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับสิบกิโลเมตร ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชนะครับสิบเอ็ดกิโลเมตร แปลงนี้นะครับเหมาะที่จะมาสร้างเป็นโรงแรมสร้างคอนโดหรือจะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านจัดสรรนะครับก็สามารถทำได้นะครับ สะดวกสบายทุกอย่างครบวงจรนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะทำธุรกิจใจกลางเมืองโคราชสามารถเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้ ท่านใดสนใจอยากจะเดินทางมาดูแปลงที่ดินนะครับ สามารถประสานงานติดต่อสอบถามกับทางคุณอีทได้โดยตรงนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า สาม ติดต่อประสานงานกับทางคุณอีทได้โดยตรงนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ